สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baophai khonkaiban คือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้กับบรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้องอยู่บ้านสวนคือเก่าเนาะ มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าพี่น้อง สิมาถากหญ้ารอบโคนต้นไม้ต้นกล้วยเนาะ เกี่ยมสิใส่ปุ๋ยพี่น้องเอ้ย เนื่องจากอ่าพายุเข้าสองมื้อสามมื้อเนาะพี่น้อง ฝนตกเลยเนาะครึ้มเลยพี่น้อง ฝนตกปล่อยๆพี่น้องเอ้ย ก็ตกบ่แห้งปานใดเนาะ มื้อนี้ก็มีแดดแหน่จักหน่อยพี่น้อง แดดออกอยู่มื้อนี้เนาะคือสิเบิดได้แหละพี่น้องคือสิเบิดฝนแล้วแหละเนาะ เพราะว่าเข้าสู่หน้าหนาวแล้วเนาะ เพราะว่าทางฝั่งลาวเฮานี่ก็พายุเข้าคือกันพี่น้องเอ้ย อยู่อุบลนี่ก็พายุเข้าเด้อพี่น้องหว่าง สองสาม มื้อนี้เนาะ มื้อนี้ก็แดดได้พี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นก็ฝากเป็นเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามพี่น้องเอ้ย ที่สำคัญก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่พี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้องบรรยากาศ อยู่บ้านสวนเนาะ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปพี่น้องยากแน่เนาะ อ่าคือ มีลูกน้อยเนาะพี่น้องก็ยากแน่ซักเครื่องซักอิหยังซอย เมียเนาะพี่น้องซักผ้าออกผ้าอ้อมเนาะ ว่าเมียเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ แข็งแรงเนาะพี่น้อง ช่วงนี้ก็ยากแน่พี่น้องบ่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปปานใดพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเวียกแน่เนาะ ลงมาเฮ็ดเวียกอยู่ในสวนนี่แหละพี่น้อง โอเคพี่น้องฝากไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศท้องฟ้าแจ้งสว่างพี่น้องมื้อนี้ หาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนพี่น้องเอ้ย บรรยากาศช่วงเช้าๆเนาะ แดดหาก็ออกมื้อนี้พี่น้องเอ้ยปกติก็ครึ้มเลยเนาะ กล้วยนี่ก็เริ่มใหญ่แล้วเนาะพี่น้องเริ่มสิแก่แล้วพี่น้องวันวันก่อนก็ตัดไปสองเครือเนาะ นี่พี่น้องเครือไหนก็ดี เครือบักใหญ่มา หา ถากหญ้าพี่น้อง เกี่ยมใส่ปุ๋ยเนาะ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งกล้วยก่อนพี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ย เครือบักใหญ่มั้ง มีแต่เครือใหญ่ๆเนาะ เดี๋ยวจะพามาย่างเบิ่งสวนก่อนพี่น้องจะสิพาไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้ Baophai แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ฮะพี่น้องเอ้ย ก็เริ่มใหญ่แล้วกล้วยก็ดี ใกล้สิได้ตัดเลยพี่น้อง เดือนหน้าน่าจะตัดได้เนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง บรรยากาศก็สิประมาณนี้เนาะ เครือนี่แห้งใหญ่แล้วพี่น้อง ลูกใหญ่แล้วเครือนี่ ยังบ่โดนเนาะเดี๋ยวก็ตัดได้พี่น้อง บรรยากาศอยู่สวนคือเก่าพี่น้องเลย มาปล่อยห่านเนาะ ไล่ห่านพี่น้องเลย มันมักลงน้องเนาะมันไปกินผักพี่น้องผักกันจองเนาะ พี่น้องเอ้ยบรรยากาศอยู่บ้านสวน มื้อเช้าเนี่ยเก็บถั่วเนาะพี่น้องแต่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ เก็บถั่ว ขายพี่น้องเพราะว่า เขามาซื้อถั่วนำแต่เช้าๆมื้อเช้านี่พี่น้อง ตื่นมาก็พอดีเก็บถั่วขายให้เขาเจ้าเนาะ ได้บ่หลายดอกพี่น้อง ขายได้อ่า มื้อละยี่สิบ สามสิบบาทเนาะ พี่น้องเก็บไปแล้วมื้อเช้านะ ว่าปลูกก็บ่ค่อยหลายเนาะพี่น้อง มันบ่มีพื้นที่พี่น้อง ปลูกพอได้กินพี่น้องเลย เหลือกินก็ขายเนาะ เก็บไปเบิดแล้วพี่น้องเลย อีกสองมื้อเพิ่นจะได้เก็บพี่น้องเลย อืมเนาะ อีกสองมื้อก็จะได้เก็บอยู่พี่น้อง ยังหลายอยู่เนาะซุ่มหน่อยๆก็ยังหลายอยู่ พี่น้องเอ้ยบรรยากาศ อยู่สวนเนาะ ลมเย็นเนาะพี่น้อง ลมวีวีพี่น้องเลย โอ้กบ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 โอ้กบหลายเลยว่ะพี่น้องเอ้ย ก็เลื่อน ไปไหวใส่เบ็ด หนูเบิ่งห่านเด้อหนู ตอนนี้ก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วแล้วเนาะพี่น้อง มาถากหญ้า เกี่ยมสิใส่ปุ๋ยต้นไม้พี่น้องเอ้ย เกี่ยมสิใส่ปุ๋ยต้นไม้ต้นกล้วยเนาะ เนาะบรรยากาศเนาะ เดี๋ยวสิแพนให้เบิ่ง บรรยากาศอยู่สวนพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็จะได้จบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย